ส่วนท้ายทางมาสิ
เอาล่ะ
นี่เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวมาหมกหนู เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนสับเดี๋ยว เดี๋ยวสิมาหมกใส่กล้วยตัวนี้
อืม
เก็บมาเอาหั่น เดี๋ยวมันเอาอันนี้ดอก
กล้วยอิหยัง
คือบ่ใส่หมดเลยวะ
เขาก็ใส่เบิดเลยแม่นบ่
ครับ ใส่ใส่หมดเลยบ่นี่เฮ้ยเฮ้ยไม่ไง ใส่หมดเอาออกอยู่บ่อันนี้เขียวนี่
ปอกเพราะอันนี้ซื่อๆ ปอกเพราะ
สิไปปอกของให้หยังล่ะจีเขาก็หั่นเลยตัวละ
เป็นตาตำแซ่บเนาะ
เนาะ
ครับ
เออแนมหั่นใจเขียงก็แช่น้ำเลยนี่หั่นหั่นใจเขียงเขาก็ตำใส่เลยตัวบัดนี้บ่ต้องไปเอาออก
โอ้ยเขาสิตั้มอยู่บ่
เว้ยก็สิตำตัวหมกตำกล้วยใส่อันนี้แหม่ใส่ตะไคร้ใส่อิหยังบ่แม่นบ่
เออหัวอยู่ดอกตัวนั้นนั่น
เออ พอเกณฑ์มันเป็นสร้างหูอยู่ดอก
อันนี้ไว้ก่อน
อ่ะ
หื บ่แม่นอยู่ผีบ่
ใส่ใหญ่ๆจั่งซี้เลยบ่
ฮะ โอ้ ตัวอะไรสิตั้ม ตะไคร้มีบ่อยู่ในครัว
มี เหลืออยู่มื้อคืน
ใส่ตะไคร้มา ตำพริก แห้งแล้วก็ตะไคร้ กระเทียม ใส่เกลือลงไป ลงไป อืม
มันเป็นแล้วตำบัดนี้คักเนาะ ตำกล้วยไหมใส่จั่งซี้เลย
ให้บามันแกะอันนี้ก้อย
มันเหลือหน่อยเนาะของคุณตัวก็จะมันหน่อย โอ้
เออ
มันอันนี้ว่าได้ไหมมันอันใจ
อืม
นี่ครับเริ่มอันนี้แล้วโอเคแล้วล่ะ ผักก็เก็บมาแล้วเดี๋ยวใบย่อ กระปุง ใส่เลย เออเนี่ยนี่ก็มีอ่ะ
เอาเจ้าซื้อมาเมื่อวาน
ครับบ่ออกมาก็สิได้ใส่วะ เฮ้ย
นี่แม่คือการนี่ช่วงนี้การที่บอลน่ะคุณมันเริ่มน่ะ
ใส่ต้นหอมนะครับ
เออเราไม่อยู่นั่ง
แล้วก็ปรุง น้ำปลา ใส่ปลาแดกมันหอมหมดนี่ปลาแดก
จักแล้ว
ปลาแดกปลาแดก
บ่ทันได้ซื้อแบบขวดมาไว้นี่เด้แบบขวดนี่
หืม
นี่นี่ น้ำปลาร้านี่เออ
ตัวนี้น้ำปลาร้าของไผวะแม่บุญ ยัง
ไหน
แม่บุญล้ำ
นัว
คือออกหวานๆเนาะ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยผงนัว ฮะเอาไว้พอละเอาไว้ถ้าอันนี้ห่อซื่อ
เกลือเลย
ๆใส่แล้ว ไม่ขูดเกิดบ่อันเดี๋ยวครับ
คุณเด็กคนใหญ่ต้องเด็กใจ
ใส่ไข่ลงไปนั่น หมกเขาต้องใส่ไข่อยู่แล้วเนาะถ้าติดกัน
คุณเด็กไข่ขาดเลยอยู่ในตู้เก่ากับมีไข่
เป็นตะกิน สามหน่วยไปเลย ใบกูด
หมกหนู โอ้ ใส่เบิดเลยบ่
นี่ครับบ่ที่จริงขันมือขันนี่คืออันนี้ยากหักเลย จะเอาตัวนี้ดีกว่า ซื้อมาใหม่ถนัดไผถนัดมัน หอมนั่นแหละ น้ำปลาอีกนิดหน่อยออกเค็มๆ กินกับข้าวเหนียวมันค่อยสิแซ่บ แดงบ่หอมมากตัวนี้ ก็แดงอีกนิดหน่อย โอเคเลยบัด ไปหอ
อ่ะ
เนี่ยใส่ผักลงไปผักอีตู หอม บ้านเฮาผักหลาย อืมหอม โอเคเลยบาน
ตองต้นมันสวยต้นจังบ่สวย อันตองต้นมันขาดไม่เจตองต้นอันไอ้ทองมีเอามามันขาดจะไหนนี่ นี่ตัวนี้อุ้ยมันถิ่มมาอีกตัวนั้นมาทำไมมันทองมีโยนมากก็บ่มีคนเบิ่งน้ำมันตัวนี้ กูละว่าแต่มันบ่ได้โยนมาหากูเอามาตัวนี้ โอ้ยของทองมีที่บ่าโยนมาก็บ่บอกกันมึงในหลอดโยนจะน้ำไปหนีไปเบิ่งไกลเลย นี่มันยังสิเอาลง ก็มันหน่อยก็ ห่อ
ให้สะอาด หยอดนัวครับ สุดยอดเลยความนัว
ข้าวหน่วยมันมาตำ
อืม คิดอยากหมกครับยังบ่ทันได้ผัด กินหมกก่อน
แต่ว่าเราจะพูดยังงานอยู่ว่าที่ แต่ว่าเราจะยังอยู่ว่าที่ บ่เอาแล้วมันให้ได้เฮ็ดไดเนาะ มันก็เดี๋ยวคนเอาเปิดตัว ทุกอย่างมันจะเปิดไว้ได้เดี๋ยวนี้ นี่เห็นบ่ได้ล่ะเนี่ยลูกกันเช้าแดงนี่เนี่ย
ฮะ นี่ครับเรียบร้อยรอหมกครับ ใบย่อมาแล้ว รอห่อ ทางปนป้าบ่คือหยัง
ต้นปลา
ปนป้าข้างผลกับปั๊มไก่
สดาพ่อสิไปอันนั้น
ตอนนี้ก็ลวกใบตอง อืมข้างแล้วก็ไปหั่นกำลังห่อ
เตาเฮ็ดหอยางมากกันเด้อ
ข้างเขาไปหาละ
อืม
แม่ครัวเก่าเลยนี่เดี๋ยวพาอยู่เห็นบ่
โลด
ตายหอด ตายหอดคนหัวแล้ว
อืม
ตายแล้วเนาะ
ตายไม่ยืมน้ำเนี่ย
ยายเต้าเจ้านี่เป็ดในเด้อนี่
ตายไม่ยืมน้ำ
แผนกย่างต่อ
ตอนสายเลี้ยวลงก่อน แล้วก็เป็ดเลย
ลูกโดดคือบ่ใส่
เออลูกโดดใส่น้ำเนี่ย
นี่ดิ
ใส่ลูกโดดเทีละอันเทีละอันตัวสองอัน
ใส่ไปโลดสองอัน
เอา
บ่เอาหยิบใส่ในหั่นเอ้า
ยิบยิบไปนะตองเอาเลย มันพอดีเลยจ้ะ
น้อย น้อย เดี๋ยวนี้จะเป็นใบมา
ตามคนบ่
พอดีจะเป็นใบ
บ้าบ่เฮ้ยไปซอย
เรียกว่าจะเอามาซอย
ห้องเลย
โอ้เอาใบมันห้องบ่
บ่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 ซอยดอก
บางมันสิกินยังไงบัด
ฉีกเอาเลย มันสุกมันเดี๋ยวนี้เด้มันเละเด้ล่ะ
มันก็เปื่อยได้ล่ะ
ไม่ย่อ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยว เนี่ย ถ่ายรูปซื่อๆดอก
บ่ใบย่อเขาบ่หั่นดอกมีแต่เขาอันนี้เขาเป็นใบนั่นล่ะ
เขาบ่หั่นดอก
เป็นใบ
หนึ่งออกมันก็เปียใบย่อนั่น
แมน ไม่ใช่อันแน่ไม่ใช่แจงเราหันคือพักกันนี่นี่ตัว
ยังมาเว้าหลายเขาบ่ได้หั่นดอก บ่ใส่หน่อไม้ก็บ่หั่น
เออแล้วหั่นใส่ข้างหน้ากะทิดอกมกปลาคอ
เขาบ่หั่นดอก หมกปลาขอก็บ่หั่นดอกปลาเต่า
หมกปลาคอ
เปียเว้ยถามคนเคย
เปื่อย
จะเป็นลูกความดีสิเนาะ
เฮ็ดมานี่เป็นหยังเดียวนี่
ได้ใส่สิบ่เปื่อยยังมาเถียง
เลี้ยงดีเด้ดอก
โอ้ยก็จะไปกินใบมันที่ละเขาอันมันหอมขึ้นมาซื่อๆตัว
กินคือกัน
ใบย่อเขาก็กินนั่นล่ะ
กินคือกันล่ะ แต่เขา
ได้เอาใบใบ
เออนี่ล่ะเขาก็บ่ได้หั่นดอกเขาห่อปลาใส่กะทิก็บ่ได้หั่น
ต้องหั่นดอก ป้าใส่เราแพ้คนนี้เส้นให้เจ้า
ไปเหยียบขี้งัวมาเหรอ นู่นไงในล้อรถ
โอ้ยขี้งัวนี่บ่ต้องห่วงดอก
ต้มหน่อไม้
กินมาก
ขี้งัวอันนี้มันหลายได้ทางนี่
ตั้งขาเข้าเจอหรอก
บอก
แต่ว่าอยู่นี่ว่าไม่เจ๊ก็ดีมัน
ไว้ว่านั่นมันจะดีขี่บางหัน มันจูงมามันขี่เป๊ะๆออกอยู่บางหันนี่ขาวกัน งัวมันจะดีแต่บางข้ามเหยียบนั่นแล้ว
เอาพริกมาใส่
อีกหมกหนึ่ง
อย่างมันถือสีตัวมันเอาแต่ตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดมกครับ
มันถือสี
อีหยังก่อ หมกอย่างเดียว
หมกหนูไม่ใช่แจมคู่กันแล้วหมกไม่พวกมีวงพยาภาพแล้วก็หมกดีแต่ว่าเด้อแล้วเฮ็ดอย่าง
เอา
มกใส่ปีน่ะบ่
นี้กันน่ะเออแล้วหมกจะปี ใส่
มกใส่หน่วยกล้วยก็เอาอันนี้หน่วยกล้วยแช่เกียมันยังบ่เละ
หน่วยกล้วย
ว่าสันตัว
เอาตัวยาวๆมันน่ะ
มันมีตัวยาว มันอันนี้เด่นมันติดสีเด่น
เก็บไว้น้ำเศษไว้แต่เก็บมันมีปืน
มันเป็นสีเด่น
เศษไว้แต่เก็บ
ข่อยขอไปบรรทับกล้วยมื้อนั้น
นี่นี่นี่
ถ่าย
เด้บักหลายหนึ่ง บ้านนี้ร้อยว่าเฮ็ดจังไดสิได้อีก
ใส่แล้ว บวชใส่แล้ว
แก้วหมก
โอ้ยตองมันสากมันบ่อึดดอก
หมอมัน
ของบ้านเฮามันพอได้อยู่ดอกเห็นบ่เฮ็ดบุญแม่ใหญ่เขาเจ้าเอามาผู้ละมาละมากินยัง
มันบ่ยากดอกบ้านเฮาน่ะมันบ่อึดดอกตอง
บ้านบักดำผัวอีปลามาอีกเนาะ
อืม
จนเหลือให้พ่อใหญ่สอนมันค้างคอย
บรรยากาศ ไกลกาดแดด
บ้านเฮามันหลาย
สองผัวอีปลาเอามากับพ่อใหญ่หมอ
มันไม่โคกสิ มื้อนั้นบ่ได้ขอแล้วล่ะเอาของเราสามกาดขอในเด้อขอน้ำตุ่น
ของไผ
<laughs> นี่โพ
ตัวเราอยู่ไสโอ้อยู่เรานั่นบ่
เล่านั่น
นี่ครับผมเขาหนึ่งนะครับ อืม เดี๋ยวมาติดตามกัน แกงหน่อไม้ โอ้ยร้านจะได้โอ้เขียวเลยเลย ตัวนี้ก็ปนครับ นี่ที่เด็ดอยู่หันนั้นที่เด็ด หมกหนู หน้าตาปนครับผม
ได้กิน
นี่ครับ
กิน
หมกหนู
คือหูอยู่
เอากินข้าวตาย
ตับ
เป็นบัวเขาหาเพิ่นเลย
อืมนะครับ ลงมือ
เตี้ยได้ลูกโดดป่ะ
ลูกก็อยู่หั่นล่ะ
ผมบ่มีลูกโดดเขียว
ลูกโดดของพญายอดมาพริกอันนี้นะ
เจ๊ไม่เฮ็ดแซ่บอยู่ดอก มาเป๊ะให้กันไม่อยากให้กินปกติปกติ
อยากบ่เฮ็ดกินไผสิมาเฮ็ดให้กิน
แม่นอยู่
ตาบ่ดีเจ็บมาก
โอ้ยมาซุ่มเฮ็ดกินเองเป็นเนี่ย
จานจาน
ผู้ลางคนอยากซื่อๆแล้วอยากบ่เฮ็ด อย่างนั้นอย่างนี้มึงเฮ็ดกิน
สอนขึ้นมาหลายเถอะ
เตี้ย
อืมมันกินแกงมาใหม่แบบนี้
เป็นหยัง
น่า
เขาเขาเห็ดเข้าไปแต่อันนั้น
ใส่แต่
ย่างย่างย่างไฟหลายๆเขาเบื่อกับ
ใส่ข้าวเบียร์
ข้าวเหนียวกับหลาย
ใส่สองอันเด้อ
ย่างต้นเขียว
มันจะได้เดถึง
มันเลยเป็นต้น
นั้นมันจะเดถึง
คนลาวเห็ด
หีปักมานี่เจ๊ สองหีปักมานี่แกงมาใหม่ใส่เห็ดน้ำ
หอนได้บัด
มามา
บรรยากาศนะคะ
มาถามผมไปลงน้ำนมดอกลูกมันไปน้ำนมมันกินนม
มันหาที่แบบว่า
มาแม่เนี่ย
คนมาใส่บักแล้ว
อันก็ว่าถ้ากันสอนอีหยังก็ไปหมดเนี่ยหอย ลูกมาลูกสิว่าอีหยังแม่ได้ละ แม่ยังเราเป็น
แน่บ่ได้กินซ้
กินอยู่ดอก มันบูดกว่า
ำมาผู้ใดเนี่ยไงอึ
มันมือ
มันคือหล่อนแท้
มันบ่มีผลหมาคนเกียน
มีมวยนะ
มันอย่าเหมามั่ง
แล้วกว่ามันแตกที่มันมาสักที
หล่อนแท้
รวมเพื่อ
ที่ล่าล่ะก็จัดงาน
ทางเรือ
อีหยังนี่
ว่าท่านไหนเงินงบประมาณ สองสามล้าน
ก็จะไปส่ง
นึกว่างู บ้าจะบอกว่าจะงูหัวหมู ไอ้เก๋
งูก็มีงูบ่ได้เฮ็ด
หัวมันไปไอ้เก๋หมกงู
งูกินแล้ว เจ๊
เลยว่ามันหมก
ตัวมันมาว่าจะไอ้เกม
แล้วไปซื้อยาสูบ
อืมนี่ยังมาทันอยู่
งูก็หมก
งูสองตัว
เลย
เรางูเห่าใหญ่สองตัว
ห้องจอมมันขายอยู่ฟังเขาหรือฟังเฮา
บ่ ถ้าหมกเป็นบ่งู
ปลาเข้าครับ
อันผู้ใหญ่ก็ดูมือ
ออกเลยไหนของเฮา ไอ้อยู่ฟังเฮาพอดีไปลงใจพาสปอร์ตอ่ะ
มันเสียงจะ
ไปขาย ไปขาย แลนแลนเอาลูก
มือแล้วก็บ่อยากต้องเขาหรอกที่มาเบา
งานจะบ่ได้ลูก
ลูกหน่อยหอมันบ่ได้ดอก
มันมีคนอุ้มให้ดอกแต่ลูกหลานก็บ่แห้ง
อืม ก็จะไปส่องจอมมึงเป่าเฮียน
อืม
ไปเห็นยังส่อง
ย่านจะบ่ได้ลูกเอาหัน
ไป
หัวเขาฝ่าเอาแต่ลูก
ไปนี่เดี๋ยวหอบลูกน้อยไปนำไผมันจะไปนำมันไปห้องไป
มึงเป่าเฮียน ส่องส่องจอมมึงอยู่ไส
สองจอบ
ฟังคำแม่นหุ่น
อยู่หมอง ตัวเผ็ดกูกินลูกโดดไม่เกิน
สมพื้นแน่
น้ำมันนะ
ยันจะบ่ใส่ให้
พี่โน่เสิร์ฟน้ำปลาหน่อยเว้ยเผ็ดมากเลย
ครับแซ่บๆเหมือนกันครับ
สิแซ่บไปเลยเนาะ
เออหมกใส่ปลาคอกะแซ่บ
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่
นะโบเตอร์อันอันนี้